นี่การแตกของแคต้นนี้ ใบสีนี้ ลักษณะแบบนี้คือ โทรมมาก ไม่มีการดูแลนะครับขาดการดูแลนะ โทรมขาดธาตุอาหาร อย่างนี้โทรมหรือสวยครับ โทรมเนาะนี่ แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงใหม่ครับนี่ครับ ที่วันนี้มีเรื่องเล่าเนาะ เนี่ย ฉีดเมื่อวานครับ นี่ครับ แตกกันนี่อย่างนี้เลย แตกแบบไม่เกรงใจใคร นะครับได้อาหารใหม่ ได้ของถูกปากแตกออกเลยครับ เห็นไหมครับ นี่แตกออกใหม่เลย แตกใหม่ๆเลยนะครับ พืชไม่โกหกครับ เห็นไหมครับสวยไหมครับ นี่พุด ก็แตกสวย นี่ แบบนี้เลย นี่ของใหม่หรือของเก่า เห็นไหมครับเราดูออกเนาะ โกหกไม่ได้นะครับ นี่ ประจักษ์ต่อสายตา นะครับ นี่ครับเห็นไหม สวยอย่างนี้เลย ทั้งหมดเลยเดี๋ยวแดดร่มลมตกละ เดี๋ยวเขาจะบานละเห็นไหมครับ พุด สวยไหม โอ้ชื่นใจ ไม่เหนื่อยครับทำงานไม่เหนื่อย อย่างนี้นำเสนอตลอด เนาะผมพยายามฉีดกับทุกพืชนะครับ มีพืชไหนที่เราจะเทส แล้วมัน เห็นได้แตกต่างก็จะนำเสนอว่าเนี้ยเพียง1วัน นะครับน้ำ2 ลิตร จาก4หยดที่ผมเคยเทสเป็น6หยด ไวมากครับ เพียงวันเดียวนะครับดูนะครับ ยอดฟักทอง นะครับนี่การเปลี่ยนแปลง แบบนี้ เห็นไหมครับเห็นนี้กลางใจไหม เห็นไหม เปลี่ยนแปลงกันอย่างนี้เลย นี่ของเก่านะครับนี่ของใหม่ เห็นไหมครับขี้คลาย ขยายออก เห็นไหมครับ นี่ เปิดออกมาเห็นไหมครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร นี่คือความไวครับไม่ต้องรอนาน นี่ถั่ว เห็นไหมครับ ใบใหม่อันนี้ของใหม่ นี่ เห็นไหมครับเนี่ย นะ ไวจริงครับ ทีเดียวเนี่ยเห็นไหม ถั่ว ไวครับแตกยอด ยอดอย่างนี้เลยนี่ เห็นไหมครับ เหลืองสลอนเลย นะครับ ยอดชูเลย สุดยอดนะครับถั่ว สวยมาก เนาะ เขือ ขี้คลายออกครับ แตกเห็นไหมครับ โอ้สลอน โอ้ ตื่นเต้นตื่นเต้น นี่ครับ แตกอย่างนี้เลย เนาะ สุดยอดไหมครับ นี่ สะระแหน่เล่นใจกลางสะระแหน่ไหมครับ มีการเปลี่ยนแปลงเราเห็นไหมครับ ดูด้วยตาก็เห็นแล้วครับตรงกลางสุดนะครับสีเขียวอ่อนที่แตกออกมานะครับ นั่นคือสะระแหน่ นี่คือฤทธิ์ของ ไซเคิล ซุปเปอร์อะมิโน สุดยอดไหมครับ อย่างนี้ไม่รู้จะพูดว่ายังไงแล้วนะครับ ดีจริงๆดีมาก นะครับ โอเค วันนี้ก็ มาโคราชนะครับ มาเก็บพืชหลายๆชนิด นะครับ ให้เกษตรกรได้ดู มะม่วง มะนาว เนี่ยครับ ฉีดแล้วแบบนี้ครับสวยไหมครับ โอเค วันนี้ ประมาณนี้ครับเนี่ยตรงนี้ทั้งหมดเลยที่เราฉีดไว้ นะครับขนมขนุนเดี๋ยวเราจะติดตามผล นะครับนี่เพียงวันเดียวก็นำเสนอ ในส่วนที่เราเห็นด้วยตาเปล่าได้ และมีการเปลี่ยนแปลงรวดเร็ว นะครับอย่างรวดเร็ว โอเคนะครับ ใบสวยนี่เลย ใบแฝด โอเคครับสวัสดีครับ